สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลาบปลานะคะ จะเป็นเมนูปราบเซียนนะคะ ถ้าใครทำได้ก็เป็นลูกเขยลูกสะใภ้คนเหนือได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารเหนือนะคะ เครื่องก็จะมีพริก กระเทียม หอมแดง มะแขว่นค่ะ ข่า ตะไคร้ค่ะ เอามาคั่วให้สุกนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาที่เราแยกเนื้อออกมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อเขามาสับนะคะ หรือภาษาเหนือก็จะเรียกว่าลาบค่ะ ก็สับให้ละเอียดค่ะ ส่วนหัวปลาแล้วก็พวกกระดูกปลาค่ะ ที่เราแยกมาแล้วก็มาต้มค่ะ ใส่ตะไคร้เข้าไปค่ะ แล้วใส่หัวปลาใส่กระดูกปลาเข้าไปให้ เพื่อที่เราจะมาต้มเป็นน้ำซุปนะคะ ก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาตำพริกแกงกันนะคะ ก็ใส่ทุกอย่างที่คั่วลงไปค่ะ ยกเว้นหอมแดงเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ เพราะเขามีน้ำค่อยตำสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาที่เราลาบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงที่เราตำโขลกแล้ว พอโขลกแล้วนะคะ เราก็ไปตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระทะร้อนก็เอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่ในตัวปลาที่เราลาบไว้ค่ะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตรงนี้จะใช้กำลังแขนนิดนึงนะคะ ทั้งลาบทั้งคลุก อันนี้ก็จะเป็นผักค่ะ ก็จะมีผักแพว ต้นหอม ผักชี สะระแหน่ เอามาหั่นค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในลาบ แล้วไปคลุกอีกทีค่ะ ผักจะทำให้ลาบหอมมากนะคะ แล้วก็กระทะเดิมค่ะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่ปลาที่ลาบค่ะ ไปผัดให้สุกค่ะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ หน้าตาก็พร้อมรับประทานได้เลย ลองไปทำดูนะคะ อร่อยค่ะ